ไปนะคะจะเป็น ที่หนึ่งของสายดี เขาคือหมูสนามจริงสิงห์สนามชัยจากพระนคร โรงเรียนวัดลาดบพิตรและจะมาเจอกับยอดยุทธแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยจากอยุธยา ผักไห่โสธาประมง
ครับผักไห่ได้บอลครับ จะเล่นลูกนี้จะล้วงหลังก็ไม่ได้แล้ววางลูกนี้สวยงามครับทางด้านของน้องปาล์มห่วงเหมือนกัน นะครับ มาครับตามลูกนี้ขึ้น
โอ้โห
แล้วเรียบร้อยครับ
เป็นการเมื่อกี้แอบเห็นนะ
ครับ ข้ามมาจังหวะนี้น้องปาล์มพยายามจะเข้าแต่โดนตันไว้แล้วก็โอ้โหลูกนี้สวยครับโอ้โหให้บอลกันดีมากครับ 2-1 ก็ยังจะเล่นนะออย
เราช็อกออฟกันหมดแล้วค่ะ ได้ไหม
โอ้โหท่านลงด้วยครับ ก็ทำอะไรก็ดีเหรอ
เอามือ จริงๆน้องเฟิร์สข้ามได้นี่ก็ต้องข้ามบ่อยๆหน่อย
ครับ
ต้องวางเล่นนะ
ต้องลองข้ามดู
ต้องลองข้ามเนี่ยอันนี้จะหลุดหน่อย
ก็เอาชนะไปครับ 14-5 ครับผักไห่เอาชนะวัดราชบพิตรครับ 14-5 คะแนนครับเรียกว่าเล่นได้ดีแล้วครับ2ทีม
ฟ้าเหลืองลูกพระเกี้ยว โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจันทบุรี เบญจมาราชานุสรณ์
สมาร์ทให้มาที่พุทธ ให้มาที่แคสเตอร์ fake หนึ่งทีแล้วชูตระยะกลาง คะแนนแรกมาแล้วครับ
เป็นนนท์ครับกับพุทธครับมิกกี้ดีดให้ทาง BM จะดวลกับแคสเตอร์แต่ข้ามไปก่อนครับจังหวะนี้ BM ครับแล้วข้ามมาลูกนี้วางซ้ายลงไปครับน้ำ3-2ครับเป็นจันครับ สมาร์ทครับ ยัดให้เพื่อนแล้วลูกนี้วางลงไปครับพุทธครับขึ้นนำอีกครั้งแคสเตอร์ครับจะบุกยังไงครับ วางด้วยซ้ายขนาดนี้แล้วเสมอครับ เป็น6-6แล้วแคสเตอร์ยิงลูกนี้ไม่ลงครับ หมดเวลาครับ แล้วจะ spin move หาครับได้ไหมยังไม่ได้ชูดขึ้น ลงไปครับแคสเตอร์ครับ
เอาแล้วครับได้ก่อนครับเป็นนนท์อยู่ที่เบนจันครับ
ขอสกรีนจากแคสเตอร์ครับมาสกรีนแล้วครับโฟเตอร์ ลงไปครับเป็นทางเป็นจมราชานุสรณ์นนทบุรีครับ เอา ชนะไปได้8-6 คะแนนครับ
แม่ สุดยอดครับนี่ฮะดูกองเชียร์ครับแม่คุณแม่ครับ ดีใจ
และคู่ต่อไปจะเป็นที่หนึ่งของสาย H ฝันร้ายปักของสวนกุหลาบวิทยาลัย และเขาต้องมาเจอกับเสือร้ายสัมมากร โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมน้อมเกล้า
เป็นทางด้านของสวนกุหลาบได้บอลน้องพีคข้ามมา ลงไปครับ นี่นิ่มๆเลยครับเอาโอ้โหโดนโฉบไปอีกแล้วครับน้องพีค นี่ขยันจริงๆครับแล้วหมุนออกมานัดยังไม่ลงครับอันป้าเรียบร้อยครับ
ไปเลยนะคะไม่มีหยุดเกม
ใช่ครับข้ามลูกนี้พีค เรียบร้อยครับ แล้วเหลือเวลาแข่งขันอีก10 วินาทีครับ
น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับสวนกุหลาบ
ครับ ลองยิงดูอ้าวลงเฉยครับอันป้าเนี่ยเราจะโชว์ว่าข้ามก็ได้ยิงก็ดีครับอันป้าครับ
ได้ไหมโอ้โห เฉยเลย
ไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ
การเจอกันของสิ่งรายวิภาวดีโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ส่วนคู่แข่งของเขาเป็นลูกรักของแม่กุ้งจากนนทบุรี โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ใครจะได้ตั๋วใบสุดท้ายไปครองไปติดตามชมเชียร์กันเลยค่ะ
ประสิทธิ์ครับ จ่ายมาให้โฟข้ามลูกนี้แล้วได้ฟาวโอ้
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ใจเย็นๆครับขอโทษขอโพยกันครับครับ โฟ แล้วลงไปครับคะแนนแรกของทางอนุราชประสิทธิ์ครับตี ให้มาที่อะตอม อะตอมข้ามอีกแล้วแล้วได้ฟาวแม่ไม่ลงครับ
ตอมครับ ลงไปครับตีเสมอครับสุรศักดิ์มนตรีครับ จังหวะผิดไปหน่อยครับ แล้วเริ่มยัดให้โปวางขวาลงไปครับนำเป็น7-3ครับ
ที่กำลังหาช่องอยู่จ่ายมาให้ลูกนี้ไม่รู้กันแต่เพื่อนมาแก้ให้ได้แล้ว ได้จากวงในด้วยครับแหม8 ต่อแนนครับ ก็ขอโทษขอโพยกันไปครับนี่ฮะมีน้ำใจนักกีฬาต่อกันครับทั้งสองทีม นี่ฮะเราได้ครบแล้วครับ8ทีมสุดท้ายครับอนุชาราชประสิทธิ์พบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ